เป็นแล้วเอาหมากมาเบิ่งข้อยสิให้เจ้าชิม
แต่น้ำมันมันเป็นบ่ครับ
บ่ทันได้ผ่า
อืมถ้าเป็นข้าวหมากเนี่ยเราเอาน้ำลง
บ่
ถ้าเอาน้ำลงเอาอิหยังลงนี่
ก็น้ำ
น้ำธรรมดานี่บ่
เฮานี่แหละ น้ำธรรมดาเฮานี่
โอ้สิเบิดบ่นี่ลอง
ชิมมึง
อืมอยู่เมาบ่ครับนี่
หอม บ่เมา
บ่
หอมกลมกล่อมซะเลยหนู
เออ เอาเจ้าของสูตรชิมก่อน นี่ครับเป็นไงครับ หวานจ้วย
โอ้ย
เขายัง
มีแห้งซะเลยหนูเอาเลย
บองเรื่องนี่กินได้อยู่บ่
ได้
บ่
มันกัน
เป็นจั่งใดเนาะครับ
โอ้ย
อืม
บ่เมาเด้
เอาลิ้นดูดๆเอาน้ำมันกัน
สุดยอดเลยน้ำเบิ่งกับพ่อป่าน
หวานครับแกแม่น
เนาะหนู
คือน้ำผึ้งเลยครับ
มันมันมันก็หอมเปล่าเนี่ย
อืมแซ่บ
หน่วย
หวานแห้งกลมกล่อมไปเบิดเลย หวานน้ำเชื่อมน้ำผึ้งไปจั่งซั้น
บับไว้ธรรมชาติเนาะ
อืมแปลกมากเลย
อืม
เขาก็จะเป็นแข็งๆขึ้นมากหน่อย เป็นกรุบๆนิดนึง อืมตอนย้อมมันหวานครับ หวานจนเลี่ยน
อืม
เลี่ยนในลิ้นมีแต่หวานคือน้ำตาลทาๆเลยเอากรวดมาทาเลย โอ้บักอื้อ
เออ
อื้อผู้ไทยนี่มันเลยเด้ครับ
เราจะพาไปจะได้เรา แต่อยู่ในตู้เย็น
สุดยอด เบิ่งแต่ความขรุขระมันก็ได้ คันมันหนาเท่าใดแฮ่งแบบมันคัก
นี่
เยอะแยะเลย
นี่มาให้หนึ่งหนึ่ง
โอ้วินวินวินเข้ามากแล้วครับผม
น้ำเดือดแล้ว ข้างก่อนติดตั้งกันต้องข้างน้ำให้เดือด จัง
จั่งบ่คาว
นี่แกง อีสานดูกหมูอ่อนใส่ วุ้นเส้น
สุกง่ายบ่ยองดูม่วน
ถูกง่ายแต่หมูเนาะ พริกลงก่อนพริกแดง
กินยังที่แห้งครับ
พริกแห้งมันจัง มันจังหนังมันจังแดงเนี่ย นัว ปลาแดก แซ่บปลาแดกนัว
ครับ ตามสูตรเลยลองจังได้เห็นครับ คนปลาเค็งเมื่อกี้ก็บ่เห็นว่าเฮ็ดหยังใส่หยังแหน่เว้ย เกลือครับผม
ใส่เกลือ เพราะว่าเกลือนี่ขาดบ่ได้
โอ้ประมาณช้อนหนึ่งบ่ได้ครับ
บ่ดี หน่อยๆนึง
ครับ คันแกงแบบนี้เราบ่ต้องใส่หน่วยแก่มันบ่ลองคือใส่หน่วยแก่ก็ได้ครับ
หอมใส่ อันแกงฟักเป็นบ่ใส่หน่วยแก่ๆนี่นั่น
เออฟักทอง แก่เลยบ่แต่เหลียวเบิ่งมันเป็นแบบยังเป็นแบบ
บ่ทันได้แก่คักเพราะว่า
เออ
หน่วยนี่แม่ค้าเพิ่นแถมให้แม่บ้านเพิ่นไปซื้อหมึกฟักทองนำ
อืม ส่ำนี้แกงใส่หน่อไม้แซ่บอยู่เดะนี่
ข้อยก็มักน้อยอ่อนๆได้แกงใส่หน่อไม้เนาะ
แม่นครับต้องอ่อน
อืมมันน้อยๆซับโปมือ
แต่ผมมองเบิ่งถือว่ามันอ่อนนะ
บ่ต้องผ่าเลยซับโปมือซับ
แม่นครับ
อืมแซ่บหอมทางผ่ากับผ่าเทิง
อืม มาครับ ดู นะครับหัวหอมตะไคร้ลงไปแล้ว
ฟองนี่บ่บ่ต้องนั่นดอกฟองนี่มันสิตักออก
อืม ฟองเยอะเลยครับผม
ให้มันฟด ให้มันฟด ฟองกัน
ในน้ำเดือดแล้ว
ฟองพริกเด่นพริกแดง
อืม
นี่
แกงวุ้นเส้นมักคือผมเลยผมมักแบบพริกแห้งล่ะมันจั่งสีแดง แต่ว่าพริกตำตะไคร้กระเทียมใส่พร้อมกันเบิดเลยเดะ แต่สูตรนี้ง่ายง่ายดีครับผม
ตัวนี้ก็ง่ายดีหอมซ้ำเก่า
ตะไคร้กับใบมะกรูดลงไปทีหลังใส่การคือเก่า
เออลงที่หลังเดี๋ยวยังยังผัก สองอย่างมาท่านได้ใส่
ครับ
มันเดี๋ยวจะมันเปื่อยก่อน
ต้นหอม
ยังหอมบัวกับแมงลัก ผักอีตู
คุณตู่บ่
เออผักอีตูอีสาน
บ่แม่นคุณตู่บ่แม่นคุณตู่บ่
บอบอ ผักนางตูบ่ ผ่านไปลงเกษตร ลงทะเบียนเฮ็ดหน้าเกษตรกร
แม่นเขาว่าอยู่นางตู่ได้อยู่คุณตู่บ่ได้เขาว่าขิวเขาว่า <laughs> โอเคครับผมไปเรื่อย
นาง พ่อใหญ่ฉลองใส่เขาอีหยังเขานางเตี้ยครับว่ะ
อือฮึ
เขาอีเตี้ยมาได้หยาบคายเนาะ <laughs> เขานางเตี้ย ไปประชาคมอยู่อุ่น สภาตำบลหนองสร้าง หัวเสือน้ำปลาตาหน่อไม้
น้ำปลาที่ลองใส่ตอนนี้นะครับ
แท้เลย
ตาหน่อไม้ของแท้
อืม
รับรองเป็นบ้านๆพร้อม ตาหน่อไม้ ขั้นตอนการใส่วัตถุดิบก็สำคัญเด้อครับเครื่องปรุง แต่ว่าก็ผมว่าลางคนก็ปรุงแต่แรกเลยก็แล้วไปเลย
ปรุงเออปรุงแต่แรกแล้วก็แล้วไปเลย
อืม
คำนวณคำนวณได้เหรอ
ครับ แกงสิก็ดีแซ่บอีกแบบหนึ่งนี่คือแกงหน่อไม้มาปรุงสุดท้ายแซ่บคักเลยผมว่า
แกงย้อนไม่น่ะ ลูกสาวหลาเขาเฮ็ดน่ะ บัตรบัตรจำสุดท้าย
อืม
มันสิใส่น้ำจะนั่ง
แม่นครับเคี้ยวเคี้ยวอีหลี
เพราะเพราะเพราะว่าเออแต่น้ำจะนั่งนี่ใส่สองเทื่อเด้เทื่อที่แรกก็ใส่นั่นแกงซะก่อน
เออ เออ แม่นครับ
บัตรสิปงใส่ไผตู้ก็ใส่น้ำจะนั่งพอดีมันสุกกาว่ามันสุกกระป๋งเลย
เออ
น้ำมันสีเขียวคือบางเท่านี่
หอมหอมเขียวๆแม่น
ใส่เส้นลงไป
สุดยอดครับบัดนี้
จับจับ
เส้นเหนียวนุ่มคักเดะลองแซ่บอยู่เดะนี่
ใส่หอมบัวลงไป
ต้นหอม
ต้นหอมหอมบัวซะเนาะ
มาจากที่เด็ดที่นี่
ผักบัว อันนี้ใส่
ผักบัวแล้วก็อีตู่อืม
แมงลัก ไผ่ตูไผ่ตูลาวบ่แม่นไผ่ตูไทยเด้
ไปตู่ไทยใบกะเพราบ่ครับ
ไว้
แล้วก็มันใบอันนั้นน่ะเด้โหระพาเขาเอิ้นใบอิหยังครับ
โหระพานี่คือว่าโหระพา
โหระพาก็โหระพาเลย
อืมกะเพรากับต่างหาก
โอเคครับผม
ไผ่ตูไผ่ตูไทยแล้วนะ
ใบกะเพราบ่
ใบกะเพรา
อืม ดีครับผม ปิดแก๊สเลย
โอ้ยจำจะคำมันมาลงจะคำมาผ่านละพันไปใส่นอบ่มาให้อยากตั้งหลายนอหาบ่มาให้อยากตั้งหลายนอหา
หอยหอมตัวละ มาบ้าง ครบโดนแล้วล่ะ
ครับผม เรียบร้อยครับผมให้ลอง โอ้ยเมนูไหม แบบฝีมือผู้ใหญ่พร้อมครับผมของแท้พร้อม วุ้นเส้นนี่แบบประกายเลย ดูดความนัวไปในเบิดเด่นแต่ที่เด็ดนี่ลองมีนี่มาอีกครับผมบักอื้อพร้อมมืออันพร้อม
เออออมหอย
ออมหอยกับเพียงมากเลยครับนี่ใช่พักกันแง่งมาจะลองนี่
ใส่ผักสะแงะ
ฮะ
ใส่ใส่ผักสะแงะ
ผักสะแงะครับผม แต่นี่คือจังผักกะแง่งนี่นะ
คือกับกับ ใบชะพู
โลไปสุพู
ชะพูหอม
อืมแซ่บมาก ครับตักสองถ้วย
คิดแต่หอยว่าท่านได้อ้วน
วันนี้เมนูเสริมครับผมโห
ก็ได้
นี่มักเลยเด้อนี่ ยกข้าวเหนียวใหม่หนึ่งก็อิ่มเลยผมบอกเลย เปิดมาเลยครับโห ขาวจั่วเลย
ข้าวไม้นิ่มๆมาเด้อพี่น้องเมืองหวัดดีพี่
เอิน
แฟนๆก่อน
เอาครับ
ครับหวัดดีครับ มื้อนี้ เสียเพิ่นออก อาหารเอาอาหารมาให้เฮ็ด
เฮ็ดเสียใส่ดอก
<laughs> กับแรง
เอาไว้ไก่ยังลองเลย
มื้อนี้ก็เอิ้น แฟนครับแฟน รายการมากินข้าวนำกันเด้อ มีเมนูออม ดูก อ่อนหมู
เอิ้นออมดูกบ้องสิครับ
ออมดูกหมู
อดใจบ่ไหวเด้ยังลอง
เนื้ออ่อนดูกอ่อน กับออมหอย หนึ่ง หัวข้าวไก่เพิ่นว่าปิ้งหมูพร้อม แซ่บๆ
ผู้ใดเฮ็ดอันออมหอยนี่ครับ
อันกะพ่อใหญ่หลองนี่แหละเฮ็ด
โอ้ แซ่บแน่นอน
<laughs> แม่พานเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเพิ่นเนาะ
เพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวแซ่บบ่ยายลอง
ก็แซ่บคือกันชิมชิมชิมมาเด้อมากินข้าวแลงนำกันเด้อ พี่น้องสุผู้สุคน
อยากได้บักอื้อนะครับกับอันวุ้นเส้นนี่ล่ะ
ชิมมึงดู
ซี่โครงหมูนี่บ่ทันได้ลองเลยเพราะว่าน้ำในกระดูกมันออกมาอยู่แล้วนัวอยู่แล้วล่ะครับ เรื่องครับ ต้องเอาขึ้นมาจักหน่อยก่อน
หอมใส่เส้น ใส่วุ้นเส้นเนาะ
วุ้นเส้นเป็นไงหรอแซ่บอยู่แล้วเสียงซะยังก็แซ่บวุ้นเส้น ใส่ปลากระป๋องซื่อแซ่บเนาะ เป็นไงครับ บ่ผิดหวัง ที่คำที่ลวกปาก
เย็นแล้วน้องเย็นแล้ว
เย็นแล้ววะ
เย็นแล้ว
คุยกันโดนบ่ครับผม
<laughs> กินแล้ว
อืม ชอบดู หมาเลยครับผม เอาไม้มาที่นี่
มันก็เขาไม่เนาะ
ครับ โอ้บักอื้อมันอีหลีนะบักอื้อแบบทรงอ่อน แต่มัน รสชาติเป๊ะเลย
คือแม่เพิ่นแม่บ้านมันซื้อแล้ว แม่ค้า
แต่วุ้นเส้นเฮานี่อาจจะเละจักหน่อย
บ้าน บ้านหน่อยได้ หน้าไรเดียว
อืม
เพิ่นซื้อมาขายนำ
แซ่บครับอีกครับผม
ขาประจำเพิ่นเพิ่นเลยแถมให้หน่วยนี่
ครับ
ผมไปออมใส่หอยไปสั่นดูซะเพิ่นว่า
ว้าแซ่บมาก
ขาประจำเพิ่น
ครับ สุดยอดเลยมันเข้ากับมื้ออื้อเขาวุ้นเส้นครับผม บ่ต้องสูตรแกงกะทิเลยแกงแบบอีสานเนี่ยน้ำปลาแดกแซ่บมากเลยวุ้นเส้นนิ่มๆ
ลำดวน
อืม
แม่บ้าน
ให้ลองครับเมนูนี้แซ่บมาก วัตถุดิบก็บ่หลายเบิ่งตามที่ถ่ายลงมือเลยครับผม ผักอีตู่ตะไคร้พริกแค่นี้ ใบกูด แซ่บมากอีหลี
ฟักทอง
จะคำครับจะคำจั่งสิไปลองเมนูใหม่ จูบหอยให้เบิ่งว่าทีนี้แต่มันแซ่บจริงครับเมนูนี้นี่ เน้นรสนี่ เดี๋ยวนี้ขึ้นมากัดไปก่อนจักตอน จั่งสิมีเนื้อ อื
เลือกกับตอนมันมีเนื้อไหม
ม ครับ
กินได้
อืมเฮ้ยแซ่บเลย ตอนมีเนื้อแบบผุๆออกมาแล้วนี่แซ่บมากเลยครับผมอะ แล้วพวกไขกระดูกมันนี่ ใช้เจ้าพางเห็นมันออกมานัวมากเลย งั้นต้มจืดต้มหยังต้องพาครับ แซ่บครับ นี่ แซ่บอีหลี คนตูต้นหอมแค่นี้ โอ้ยอร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับเมนูนี้
ถ้าของใหม่ อ่อนก็อ่อนนุ่มก็นุ่ม แซ่บ
แซ่บมาก
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
แซ่บอีหลี ครับ เรากินไม่รู้ว่าแซ่บคือโดนนะ นะครับเพราะ จูบหอย แต่มันแซ่บเป็นน้ำอือมันพร้อมแล้วผมว่าแล้วก็ปรุงรสได้พอดีอยู่แล้ว อือมันก็เขาอือไอ้ลองมาสืบไปซิมเบิ่ง อืม
เอ้ยนี่ บ้านหน้าได้เดียว
เอามักอีเลิศ
ถ้าถ้าไปทางอาจารย์
อืม สูตรผมนี่ต้อง
มันซื้อแม่ค้า หมูคนหลาย
อืมอือเพิ่นแข็งแบบอีหลีแบบ
หมอนวดหมอนวดเป็นหมูคนหลาย
อือแซ่บ อืม แม่นมันผักอีเลิศอะผักอีตู่คือเก่าครับผม สุดยอด
นี่ก็สะแงะ กับ ไผ่เลิศ ผักขาพร้อมเลยนู่นใส่ผักขาพร้อม
อืม เดี๋ยวผม มาสดน้ำแบบนี้มันเต็มอือมันมันเนี่ย ผักขาผมครับ
ใส่ผักขาพร้อมนั้นจังหอมเนาะ
อ่าหลายอย่างเลยดิ แต่มันแซ่บ กินแตงสินบ่ต้องจูบหอยก็ได้ อืม
อืม <laughs> สี่ตัว
ไปเอามาแซ่บออมหอยแล้วบัดทีนี้ อืมจุ่มเท่าอย่างฝาออกมา จุ่มเท่าสองเนื้อหัวเต็มๆ แซ่บมาก เดลิเชียสครับผม แต่ความ มันความหอมยังสู้อันนี้บ่ได้ครับแต่ว่าเป็นเมนูที่ผมบ่ได้กินโดนอันนี้
แล้วลูกไม่ได้กินโดน
ครับ เขาไหม้มาไปที่นี่
เดี๋ยวขอแล้วยังไป กินปลา
ครับ หมักเมนูมันบางอยู่ครับผม แซ่บคัก
ไปแค่สอนปลาแล้วน้องสาวคนละ
ตรงถ่ายจุดบ่อยู่อีหลีออมหอยแซ่บอีหลีบ่ได้กินโดน แต่ก็บ่ได้กินแบบรสชาติคือในหลวงคือแม่เฮ็ดจั่งซี้ครับสิแซ่บคักอีหลี แต่ซุมน้ำจงลวงบ่ปานใด ลองแบบนี้ ครับสังเกตเอาสิแซ่บคักเลย แต่บ่อือความมันความยังแซ่บสู้อันนี้บ่ได้ครับอันสุดยอดอีหลีนี่ยอมเลย
โอ้มันอยู่เนาะเนาะ
อื้อหือ อันนี้ก็แซ่บแต่ว่าความมันความหยังกลมกล่อมสู้อันนี้บ่ได้ครับผม อือหยังมาดีแท้เนี่ยหรออือบ้านใดเกาะ
บ้านน้อยล่ะหน้าไรเดียว
น้อยเดียว
ตั้งไปบ้านพระอาจารย์
ครับ นะครับขอลองอันนะครับทีนี้โอ้โห สุดยอดเลย
มาแล้วเนี่ย
มามากินข้าว
อืมน้ำกัน
อื้อหือ
เสียงเนาะ
จะเข้ามัน
ในบาทเนี่ยลองมาแล้ว พี่อมอนครับผม
สวัสดีค่ะ
อืม
นวดยังครับคือมือนวดแล้วนะ
นวด
คือเก่า
อ่อยนวดคือเก่านะนวดไทยนวดแก้การจ้า
อืมแก้อาการ
ครับ ชั่วโมงจักบาทชั่วโมงคือเป็นแบบ
สองร้อย
สองร้อย
จ้า
นวดได้เบิดทุกแบบคือเราบ่
แม่น
จอดครับผมส่วนมากคนจากมันนวดผ่อนคลายอยู่ตรงนี้ครับอืม
แล้วแต่ลูกค้าต้องการ
คนไข้ก็มี
นวดอ่อยนวดหยัง
ผ่อนคลายก็มี
ครับ
แก้อาการก็มี
แล้วแต่แล้วแต่ลูกค้า
แม่น
อืม
นวดมักซื่อๆสิก็มีในคนก็ได้
ลูกค้า
แม่นครับ
นวดอะไรได้หมด นวดตัวนวดออย
สุดยอดเลยครับฝีมือแบบของแท้เลยพี่อมอนเนี่ย ลองมาแล้วเป็นนวดของแท้อยู่
มีแต่ลูกค้า วี ไอ พี เลยของเพิ่น
อืม คือแบบถึงครับผมสุดยอด รู้สึกฝีมือของแท้
ค่า วี ไอ พี มื้อนี้ก็ มีหัวหน้าเต่าตัวแม่บ้านเพิ่น
ถ้าไปแบบจากผ่อนคลายคือเราแบบทำงานมาหนักแล้ว
คนไข้ต้องนวดอโรมา
เนาะ
อืม
แบบ